ขงจื๊อได้กล่าวไว้ในหนังสือหลุนหยู่ว่า三人行，必有我师焉。择其善者而从之，其不善者而改之。แปลว่า ในสามคนที่ไปด้วยกันกับเรา ย่อมมีผู้ที่สามารถที่จะเป็นครูของเราได้ในนั้น เลือกสิ่งที่ดีของเขาแล้วปฏิบัติตาม ส่วนสิ่งที่ไม่ดีของเขาให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แก้ไข
คำว่าซันที่แปลว่า3ในซันเหรินฉิงถือว่าเป็นชูชู่เป็นจำนวนตัวเลขที่ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นซันเหรินจึงไม่ได้หมายถึง3คนเป๊ะๆแต่อาจจะหมายถึง4คน5คน หลายๆคนที่ไปด้วยกันกับเรา คนที่เราคบค้าสมาคมอยู่ ในบรรดาคนเหล่านี้จะต้องมีครูของเราแน่นอน ครูในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นครูที่สอนวิชาความรู้เสมอไป แต่อาจจะเป็นคนที่เป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านคุณธรรม แนวคิด การกระทำ คำพูด นิสัยก็ได้ค่ะ ใครที่มีสิ่งดีๆเหล่านี้ เราก็เอาเขาเป็นแบบอย่างแล้วปฏิบัติตาม เอาข้อดีของเขามาเสริมในจุดบกพร่องของเรา ส่วนคนที่มีอะไรที่ไม่ดี เราก็เอาเขามาเป็นครูมาเป็นแบบอย่างให้เราว่าเราจะไม่ทำตาม เพราะฉะนั้นรอบตัวเราเนี่ยมีครูเต็มไปหมดเลยค่ะ มีทั้งครูที่ดีและครูที่ไม่ดีนะคะ ครูที่ดีเราก็เอามาเป็นแบบอย่างค่ะ ครูที่ไม่ดีเราก็ไม่เอามาเป็นแบบอย่างนะคะ ถ้าใครคิดว่าแนวคิดดี สามารถเอาไปปฏิบัติตามได้ค่ะ ถ้าใครคิดว่าความรู้นี้ดีนะคะ อย่าลืมกดบวกกดหัวใจทางด้านขวาไว้ด้วยค่ะ